ครับผมตัวนี้นะครับ เปิดราคามาเลยนะครับสามสิบหมื่นห้าพันห้าร้อยบาทนะครับหมึกเถิกวังหันคูกันเดี๋ยวผมว่าสิจัดใส่งามๆให้พ่อแม่พี่น้องทางช่องนายฮ้อยซีแปดนะครับ ตลาดซื้อขายโคกระบือ ว่าปีเฮานะครับ สามหมื่นห้าพันห้าร้อยบาท สีไก่เคียงความจริงนะครับมื่อนี้งัวผูเริ่มเข้ามาหลายแล้วนะครับ สวยๆเลย ปกติงัวผูที่อยู่ตลาดนี่หลายๆ สีขึ้นกล้องดีคักเลยนะครับ
มาบอกมาบอกมาบอกหมายเลขโทรด้วยว่าถึกตัวนี้ของไผเนี่ย
สูงประมาณร้อยสามสิบห้าเซนนี่แหละ สีดีครับ
เออโอ้ย
ตัวนี้นะพ่อเนาะ
ครับ
กับผมมื้อนี้ฟ้ามืดเพราะแอมแซมนะครับ สี
เออ
สีงัวเด่นกว่ากล้องนะครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ก่อนนะครับ
แมน มันเข้าใคร
เปิดไว้หลายปันไดพ่อนี่
มันเหลืออยู่หกห้านั่นลูกมันขายออกไปแล้ว
ตัวผู้นั่นบ่
ตัวเมียตัวฟากไว้พุ่น
อ๋อ เหลืออยู่หกสิบห้าท้องว่างบ่พ่อ
เดี๋ยว ต้องว่างนี่ เพราะว่ามันขึ้นจากเทีย
อืม ครับผม
บัดนี้มันพ่อไปซื้อมาแล้วมันขึ้น
อืม
อืม เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวจุงไปหาลูกมันเนี่ยมันตายอยู่นี่ตามของมันตรงนี้
บ่ บ่บ่ทันทับแม่นบ่พ่อนี่ขึ้นแล้วแต่บ่ทันทับ
เออเพราะว่าในห้อยทับเราก็เสียงกันพ่อมาพี่
อืม
ไทยตามมา
<laughs> ที่พ่อแยกลูกไปนะครับตัวโอ้ย ตัวแม่มันเหลือหกสิบห้าว่าซั่น นี่นี่ตัวลูกมันนี่
นี่ลูกมันพอหลุนธรรมชาติ
อืม
แต่ว่าขายแล้วแยกลูกแล้ว
ครับแยกลูกเหลือแต่แม่แม่ขึ้นพร้อมหกสิบห้านะ
เออแม่ก็ขึ้นพร้อมทับบัด
ถือว่าใจลูกดีนะครับ ลูกแม่
เออนั่น
ลูกแม่ใจออกมาได้ซ้ำนี่นะครับ
เออนั่นลูกบอกซื้อมาขายไปแล้วสี่หมื่น จ้าจ้า
เหลือแม่หกสิบห้านะพอนะ
แม่เลี้ยวหกหาต่อได้บดเมื่อลูก
ครับผม
นี่มันก็มาตรฐาน นี่นี่แม่นั่นลูกมัน
ผม ผมขอเบอร์นะพ่อบันเนี่ย
เอานี่มันยังเหลืออีกอยู่ลูก
เอายังเหลือ <laughs> เดี๋ยวพอ พอพอเสียงรอสักครู่รอคิวสักครู่
เออมาเพี้ยบ้าน
ครับผม
มานะมานี่
โอ้คนดังเอิ่นใส่แล้วบัดนี้
ใหญ่ใหญ่แม่เลี้ยงของพ่อนี่ นี่ไทย
ครับผม
นี่บามันแท้เฮาเนี่ยนั่น พวกนมนมเริ่มไข่แล้ว
ท้องบ่พ่อ
แม่น กันบ่มีลูกเอามาคืนบ่เอาเงินน้ำเจ้าบาท
เปิดเปิดไว้หลายบันไดพ่อ
เปิดไว้หาเจ็ด
ห้าสิบเจ็ดนะครับหา
ครับ
หาหมื่นเจ็ดพัน
บามันไทยเฮาแท้ ของแท้
ห้าหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับ
เออ ใส่หลักอยู่ใส่ไอ้ เออนั่นห้าสิบเจ็ด เออ
ผมดีใจน้ำพ่อแม่พี่น้องนะครับ ฝนตกแล้วมาเลือกงัวไปใส่หญ้าไว้นะครับ
เออ
ตัวนี้สูงอยู่ร้อยสี่สิบบวกอยู่ดอก
ว่าซื้อยกของมาพ่อซื้อล้านสอง เนี่ยเขาเข่งกับมันเปลี่ยนอยู่นี่
สวยๆเลยนะครับสามตัวแล้วมื้อนี้
เออ เออ
ไอ้ ตัวใดอีกว่าเบิดเบิดไป
บ่แล้วลูกมันก็ขายแล้วมันบ่
ครับผมผมขอเบอร์แน่บัดนี้
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์ศูนย์สอง
ศูนย์ศูนย์สอง
แปดเก้าสามเก้า
แปดเก้าสามเก้าคุณพ่อ
ตัวนี้หัวตัวราคา
ครับผม
ห้าสิบเจ็ดเปิดไว้
ครับผมครับผม
ก็ต่อได้เอา
เนี่ยมาแต่ไกลๆนะครับชุดนี้ว่ามันเจ้าของไผของพอฮ้อนะครับ อนาคตพอพันธุ์นะครับแต่เก่านี่ คักอยู่นี่แหละ ง่วนุ่มนะครับ นี่เริ่มออกมาแล้วนะครับฝนแห้งเริ่มออกมาแล้วง่วอ้วนแล้วนะครับ พอฮ้อสวัสดีครับ เปิดไว้ตัวละหลายปันไดพ่อ
เพราะว่าไว้ตัวละสามสิบห้าคู่คู่นี้เจ็ดสิบ
สามสิบห้านะครับคู่นี้เจ็ดสิบนะครับเจ็ดสิบต่อรองได้เจ็ดหมื่นบาท
ต่อรองได้
ใส่ได้บ่นะครับทีมงานที่นำหาอนาคตพอพันธุ์นะครับ ขันใส่บ่ได้ก็เตรียมเข่าขุนเท่านั้นแหละนะครับงัวเฮา เพิ่นบอกว่าพ่อว่าลูกพ่อใด
มันก็ บ่ได้ถามดอกว่าลูก
ครับผม
แต่ว่าเพิ่นว่าตัวนี้มันลูกบักไก่อหย่างบักเคเอฟไปละแล้วตัวนั้นว่ามันบักอหย่างเหรอ
อืม
มันสายจากอะไรเพราะว่า
อืมครับผม แต่ว่าตัวนี้แดงจนดำเนาะพ่อเนาะ
แดงจนดำ
ครับผม
ขึ้นเครื่องนี่ก็บ่ติดแต่ว่าคนนี่พอเสียงรับรอง
มื้อนี้ มื้อนี้ไอ้ สีงัวกับสีกล่องนะครับมื้อนี้สีกล่องผมดีดี เพราะว่าอากาศมันได้นะครับอากาศฟ้าครึมๆยังสีกล่องสีจัดดีนะครับตกตัวละ สามหมื่นหานะพ่อเนาะ
แม่นตัวครับ
พยายามให้เบิ้งเม็ดสีใกล้ๆนะครับ
บ่เป็นลำปีลำเปิด
ครับผม จุดนี้ตัวใดอีกพ่อบัดนี้
ก็แม่ตัวแม่
ครับผมมื้อนี้สีกล่องดีดีนะครับ
เปิดไปหา
เปิดได้หามื่นนะพ่อเนาะ เพิ่นว่าท้องสองเดือนแต่พ่อบ่ทันรับประกัน
แม่น แม่น
ครับผม
งอนหน่อยๆอยู่มันใส่แขวจักกู
อืม
มันขึ้นกับเส้นเงาบ่ขึ้นกับดีเลย
แม่นี่สูงร้อยสี่สิบบวกนะครับร้อยสี่สิบบวก แม่สาวท้องแรกบ่พ่อ
แม่นท้องแรกท้องแรก
อุ้ย อืม ไม่นะครับกล้องมีปัญหา แม่สาวท้องแรกนะพ่อเนาะ
ท้องแรกครับท้องแรก
เปิดไว้หลายปันไดก็พ่อ
เปิดไปหาสิ
หาสิบคือหาหมื่นนะครับ
หาหมื่น
พอดีกล้องผมวืดน้อยหนึ่งผมว่ามันผม ขาตั้งกล้องผมชาร์จเต็มอยู่นะครับแม่สาวลูกแรกนะพ่อเนาะ เพิ่นว่าทำมาสองเดือนแต่ว่าท่านรับประกันทองนะพ่อเนาะ
ครับ ครับพ้นโต ครับผม ว่าพ้นโตนะ
ผมโตมานะพ่อ แต่ว่าขาทกขาถอนนี่รับประกันเนาะ
ประกันหมดทุกอย่าง
อุ้ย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 กล้องเป็นหยังมือนี่ ผมขาตั้งกล้อง แม่
อ่า
พอหัวผมขอเบอร์เนี้ยบัดนี้
เบอร์ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองหนึ่งสี่สี่
สองหนึ่งสี่สี่
หกสามแปด
หกสามแปดนะครับขอบคุณพ่อหัวหลายๆนะครับ
ครับ
คมสามโตเนาะ สาว
แม่นี่ท้องได้สี่เดือนครับรับประกันเลย
ทองสี่เดือนรับประกันทองเลยนะไอ้คมนะ
ตรวจท้อง ตรวจท้องมาแล้วครับ
ตรวจทองมาแล้วทองพอได้ไปไอ้คม
เขาเจ้าตรวจ
ทับโตมานะครับเปิดไว้หลายบันไดไอ้
เปิดไว้ห้าหมื่นห้าครับ
หาหมื่นหานะครับหาหมื่นหา ครับหาหมื่นหา ตัวอีแม่สาวเด้
แม่นั่นห้องไว้สี่หมื่นเก้าครับ
สี่หมื่นเก้า
แม่ต่อไปอีกครับห้องไว้สามเก้า
สามเก้า ครับมักตัวใดนะครับเลือกเอาได้เลยนะครับสามตัว สามเก้าสี่สิบเก้าชุดนี้บ่ทันทองนะครับโอ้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 หลงแม่
แม่นี่รับประกันเลยครับ
อืม ส่วนแม่นี่รับประกันทองเรียบร้อยเนาะ
ครบให้แล้ว
ตรวจอุลตราซาวด์หื้อหลวงเสือๆครับ
ตรวจเช้าครับ
อืม
มีตรวจเช้ามา
อืมครับผมครับ มีใบอุลตราซาวด์มาครับ ไม่ต้องห่วงนะครับทีมงานหอยคมโอ้ยกล้องผมมือนี่ไหม ขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆนะครับ มีคลิปตรวจทางให้เบิ้งนะครับครับผม
นี่ครับ
ครับผม
รับประกันเลย
ครับผม ตรวจยุทธสนาม
อยู่สนามบ้านสมสนุกครับ
ครับผม สวยๆเลยนะครับโดยทีมงานหอยคมมือนี้ชุดนี้ไม่ต้องห่วงนะครับทีมงานในสนามเพิ่น ว่ารับประกันก็คือรับประกันเนาะค้าขายน้ำกันลง YouTube น้ำกันมาหลายปีแล้วนะครับ สวยๆเลย ครับผม วันนี้งัวคึกคักดีนะครับงัวคึกคักดี ไอ้คมผมขอเบอร์นะ
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
สองหกแปดแปด
สองหกแปดแปด
สี่หนึ่งหก
สี่หนึ่งหกนะครับขอบคุณหอยคมหลายๆนะครับที่ให้ทายทำสามตัวเด็ดๆเลยมือนี้ มักตัวใดนะครับมักตัวใดเลือกเอาได้ สี่สิบเก้าครับสามสิบเก้าทางคุณนะครับ
สองหมื่นยี่ห้าร้อย
อืม
แล้วยังตัวครูมันสองหมื่นยี่ห้าร้อยกันอาจารย์ไปท้ายนะ
กับผมสองหมื่นยี่ห้าสองหมื่นสองพันห้าร้อย
ครับผมด้านนั้นตัวครูมันก็ขายสองหมื่นสองพันห้าร้อยคือกัน
ครับผม
มันเลยเหลือสองหมื่นสองพันห้าร้อย
ตัวนี้ยังเลี้ยงได้อยู่แม่นบ่พี่
แยกครับครับแยกลูกออกครับ
อืม
ได้ได้ลูกกันละตัว เราไปเล่าให้มานี่ละแล้วยังมานี่ ได้ลูกตัวหนึ่งนั่นก็ลูกตัวหนึ่งครับตัวนั้นมันขึ้นมือก้อนนั่นตัวนี้บ้อนขึ้นครับนี่ ลูกเสือคู่ตัวแยกออกให้เขาพวกคนไทย พอเลี้ยงครับตัวดีคู่ตัวค่ากับพ่อหลายขาดทุนบ่เป็น ไปเลี้ยงอ้วนทาเซียนก็ได้อันนี้เซียนก็พอ ครับสองหมื่นสองพันห้าร้อยครับ
ทีมงานห้อยอเนกนะครับมื้อนี้
ขายตัวปูมันแล้ว
เราตรงดีนะครับแม่นแยกเนื้อกับมีโอกาสอยู่สองหมื่นสองห้าร้อยคันไป
นี่นับเอาเงินก็นับให้นี่รถนี่นับให้รถ
<laughs> ครับผมหนึ่งหนึ่งโตนะครับหนึ่งโต สองหมื่นห้าร้อยทางนี้เด้
อันนี้ตัวละเศร้าสามครับอันนี้
คู่นี้นะครับ
ครับเศร้าตัวละเศร้าสามนี่สี่หมื่นหกครับ
ครับผม ผ่านการ
คู่นี่แหละครับคู่เนี่ยครับสี่หมื่นหก
สี่หมื่นหกนะครับผ่านการเป็นลัมปีสกินมานะครับ
เนี่ยครับ
สองตัวนี้
เออก็เป็นแน่ครับก็มันก็หายแล้ว
หายแล้วนะครับ
นะครับเป็นแน่ก็หายแล้วครับ คันบ่คันบ่เป็นทั้งสี่ก็บ่ได้ของเขาไหมครับเขาก็ขายตัวละสาม
<laughs> กับอยู่ราคานี่นะครับ
ครับผม ขายตัวละแหมสามหมื่นครับอันนี้ขายตัวละเศร้าสามครับ
ครับผม
กำลังสิเกี้ยงผู้โตครับนี่ เนี่ยครับสี่หมื่นหกคู่เนี่ยครับ
คู่นี้นะครับสี่หมื่นหกพันบาท
ครับ
มักตัวใดนะครับ น้อยๆอ้อม
คู่นี่เศร้าเอ็ดครับใต้ผูกัน
ๆครับ ครับผู้นี้เช้าเอ็นนะอานะ
ครับเศร้าเอ็ดครับหัวผู อันนี้สองหมื่นห้าร้อยครับผู้มังหัวแดง แดงน้ำครับ ครับสองหมื่นห้าร้อย ครับ สองหมื่นห้าร้อยครับนี่งามแดงครับ
หมักแดงๆนะครับหมักแดงๆจัดไป คู่
คู่นี่สี่สามครับนี่
สี่สิบสาม
ครับคู่นี่ครับ
ตกโตละยี่สิบเอ็ดห้าร้อย
ครับผมสี่หมื่นสามครับนี่คู่นี่
ตัวนี้โบทดีนะครับโบทดี
โบด ดีโบดบกแข้งบกขาดีตั้งแต่ตัวนี้เศร้าสองห้าร้อยครับ
อืม
เศร้าสองอันนั้นเศร้ากับห้าร้อย นี่เป็นสี่สาม
ครับผม
สองเงินห้าร้อยกันสองเงินห้าร้อยมีสองตัวครับ
ไก่ๆส่งได้ร้อยโลนะ
ครับผม
แล้วก็
บ่เกินร้อยส่งฟรีครับ
โทรโทรคุยกันนะแล้วแต่ครับผมทีมงานหลักผักดี
ครับผม ครับ อ่าศูนย์แปด
ศูนย์แปด
หก
หก
แปด
แปด
ห้าห้าห้า
ห้าห้า
สามสองแปด
อยู่บ้านใดก็อา
บ้านหนองตื้นครับ
ตำบล
เอ่อขวาว
อำเภอ
เมืองมหาสารคามครับหลังวิไลเกษตรกรรมครับ
ครับ ครับผม
ครับหลังวิไล
ผมเคยไปยามแล้วนะครับขอบคุณทีมงานหลักผักดีฟาร์มหลายๆนะครับ
ครับขันมากของงามไปเอาอยู่ฟาร์มครับ
ครับผมมีมีเปิดจักตัวอยู่ฟาร์มหลัก
นี่เปิดเปิดซี่โตครับเลือดร้อย
เรือนลอยซี่โตนะครับหลักผักดีฟาร์ม
ครับลูกลูกผสมตัวหนึ่ง
ครับ
ลูกผสมมาเพราะแสนหรอครับ
เลือดลอยประมาณเท่าใดอ่ะ
เลือดร้อยนี่ตัวละตัวละแสนกว่าก็มีครับตัวละแสนเจ็ดก็มี
ครับ ครับผมลอง
แสนเจ็ดสองแสนกว่า
ครับผม
สามแสนเนี่ยแหละครับไปเบิ้งครับไปเบิ้งตัวกิ่งมันครับขันบ่ไก่เบิ้งตัวกิ่งสักก่อน
ครับ ครับผม ครับผม พี่น้องแวะเข้าไปวันพุธบ้านหันนะครับแล้วก็ห้อยอเนกเพิ่นก็สิอยู่บ้านหันเพิ่นเก็บงัวแล้วอยากไปเบิ่งเลือดลอยก็นำเข้าไปนะครับ
กับจังต่อรองกัน ครับ
ขอบคุณหลายๆนะครับมื้อนี้ มามามาเข้ามาหาแม่ไผแม่มัน <laughs> ตัวตัวนี้นะ ตัวนี้แม่ตัวนี้นะมันกำลังหยอกกันเปิดไว้หลายบันไดอ่ะ สี่หมื่นห้านะครับ สี่หมื่นห้าต่อรอง ช่วยตกใจเบิด ลูกสามนะครับลูกสามนี่บักเถิกเข้านี่ กับผมหญ้ากำลังมานะครับเอาไปใส่ไว้ แม่โค้งสร้างดีนะครับส่วนแม่พุ่นลูกพุ่นนะครับ ตัวนี้ ผมลองเบิ่งนะครับแม่นี่ก็สิสูงร้อยสี่สิบบวกเยอะ ขอบโบดนะครับขอบโบด พอโค้มโตหรือพอหลอดอ่ะ พอหลอดอยู่นะครับพอหลอดมาเยอะ ครับราคาห้องไว้ให้ต่อนะครับ ครับสวยๆอีกชุดหนึ่งมือนี้คึกคักดีแล้วนะครับเอามาตัว เอามาตัวมือนี่ คมเดียวครับผมคว้าเบอร์แน่บัดนี้
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์สองหนึ่ง
ศูนย์สองหนึ่ง
แปดห้าเจ็ดเก้าครับ
แปดห้าเจ็ดเก้านะครับในห้อย หอยไทยนะครับหอยไทยมือนี้ได้มาฝากพี่น้องโคมหนึ่งนะครับโคมหนึ่ง ครับผมเพิ่งครับ กับผมเปิดกล้องที่แรกว่าท่านทายได้อีพ่อเขาต่อแล้วนะครับอีพ่อเขาต่อแล้ว เปิดไว้หลายบันไดก็อ่านนี่
ทางค่ายทหารทางอย่างสามสิบห้าห้าร้อยครับ
กับผม สามหมื่นห้าพันห้าร้อยบาทนะครับ ขุนได้บอใส่เป็นพอพันได้บอนะครับเนี่ย ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ สีไก่เคียงความจริงอยู่แต่ว่าขาหลัง ขาหลังไม่แน่ใจนะครับ หลังเช็คกันอ่าผมขอเบอร์โทรเนี่ย
ศูนย์หกสองครับ
ศูนย์หกสอง
หนึ่งสี่ห้าครับ
หนึ่งสี่ห้า
สี่สามศูนย์เก้าครับ
สี่สามศูนย์เก้านายห้อย
ถาวรครับ
ครับผม ทีมงานพ่อแก้วนะครับได้มาแม่ลูกหาสิบเจ็ดนะพ่อเนาะ
แม่น
หาสิบเจ็ดแม่มันทับไปพ่อ
ว่าลูกแรกลูกแรกฮะ
หัวลูกแรก
ท้องว่างเนาะ
ทองบางนะครับอืมว่าแม่นลูกเสียบเด่นนั่น
ตรงไปตรงมา
ดูดนมเลยนะครับ อันผู้ใดกล้าแยกลูกนี่ข้าวเดียวขึ้น ห้าสิบเจ็ดนะพ่อเนาะบักเทิกน้อยเลย
ข้าวเดียว เอาเครื่องน้อยสิบเก้า
สิบเก้านะครับสิบเก้า
หมื่นเก้าพัน
หมื่นเก้าพันนะครับ ขันแยกขันแยกเท่าใดพอพอแยกวะนี่
แยก
ขันแยกหมกผูร้ายปันใดพ่อ
แม่มันสามเจ็ด
แม่มันสามสิบเจ็ดลูกมัน
ลูกมันเศร้าเศร้าเศร้าเสีย
อืม
คำแยก
ครับมันปกติมันพอสิจับเส้านมแล้วล่ะเนาะพอนะ
เออมันห่างแล้วมันห่างนม
มันกิน มันนั่นกินนมหลายบัดนี้แม่มันเลยขึ้นช้าแม่เลี้ยงลูกดีมันสิเป็นจังซี่แหละครับ ให้กินอีนจนว่านะครับแม่ก็จ่อยบ่สมบูรณ์
กินคักกินแน่เลยกินนม
เนื้อหนังเพิ่นดีนะครับ
หนังเดียว
บัดนี้แม่แม่มันก็สิเลยจ่อยเลยขึ้นช้านะพอคันแยกปุ๊บนี่บ่เกินสามเดือนขึ้นแต่ กกหางเพิ่นนะ
คือหางหมา
ครับผม ตัวแม่เพิ่นก็หางดีอยู่นะครับตัวแม่ หางลามดีอยู่ ทีมงานพอเกี่ยวเฮามื้อนี้สองตัว สามตัวนะครับ เด็ดเด็ดฝากพ่อแม่พี่น้องทางช่องนายฮ้อยซีแปดเฮา พอแก้วผมขอเบอร์นะ
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์สามห้า
ศูนย์สามห้า
หกแปดสี่ห้า
หกแปดสี่ห้านะครับขอบคุณหลายๆนะครับพอแก้ว
ใจหลาย
ครับผมเอาแล้วนะครับไม่เสียง นำหางัวหน่อยแล้วนะครับครับผมตลาดซื้อขายโคกระบือ โคกสีวาปีนะครับเปิดทุกเช้าวันศุกร์นะครับถนนวาปีไปบรบือนะครับตรงข้ามกับอบตโคกสีท้องหลังพ่อแม่พี่น้องมาเลือกเอาได้นะครับ เปิดทุกวันศุกร์นะครับกันว่ามีเวลากะ ติดตามทางช่องในนายฮ้อยซีแปดได้นะครับครับผมสำหรับคลิปนี้สุขภาพแข็งแรงนะครับลำลำรวยๆกดติดตามให้นายฮ้อยซีแปดน้ำแน่นะครับ